สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
อุ๊ย เพจดังหลุดคำใบ้ พริตตี้ไม่ใช่แค่หนึ่ง แต่เยอะมาก ถูกโยงข่าวดาราฟาดแรง เรียกได้ว่าทำเอาหลายๆคนที่คอยจับตามอง เมื่อล่าสุดทางเพจดังอย่างเจ๊มอย หนึ่งร้อยแปด และอรรถรสพร้อมใจกันออกมาทิ้งบอมคำใบ้สุดแซ่บเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ทำเอาหลายคนนั้น เอ๊ะใครกันนะ เพียบเลยงานนี้ โดยเริ่มจากเพจเจ๊มอย หนึ่งร้อยแปด ออกมาโพสต์ว่าพริตตี้ อีพิมเมียลุงป้อม ต่อมาเพจอรรถรสก็ได้แชร์โพสต์ดังกล่าว พร้อมแคปชั่นว่า มีเยอะ หลังจากนั้นเพจอรรถรสก็ได้โพสต์เพิ่มเติมว่า พริตตี้ และคอมเมนต์อีกว่า ไม่ใช่หนึ่ง ไม่เอา ไม่ดี อย่าหาทำ และมีเยอะ ซึ่งเจมอย ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่า เอาเรื่อง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ